สวนยางพาราจังหวัดเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า เกือบเจ็ดโมงเช้านะครับเนาะ ก็หกโมงห้าสิบสองนาทีแล้ว เป็นวันที่สิบสามเมษายน หกห้าครับ ตอนนี้เพิ่งกากรีดยางแล้วครับ มื้อนี้ก็มีงานอยู่วัดเนาะครับ ไปแต่เช้าพ่อก็ได้ไปแต่ดึกครับ ก็เลยบ่ได้กรีดยาง ผมก็เลยใส่คนเดียวครับมื้อนี้ สุดทั้งพู้นเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ สุดจนสุดฟากทางทางนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งพู้นนะครับ หาก็แล้วหว่างเมื่อกี้นี่แหละครับ ส่ำแล้วเจ็ดโมงแล้วครับ ผมตื่นห้าทุ่มซาวครับ ลงกรีดก็ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่มครึ่งครับ ประมาณแปดชั่วโมงรวดครับมื้อนี้ มีเทื่อนี้แหละครับ แบบว่าได้พักไปกินน้ำอยู่เรือนน้อยครับ หิวน้ำแรงครับ จั่งมากรีดฝั่งนี้ต่อนะครับเนาะ ผมสิพาเบิ่ง เอ่อ ก็บ่ได้ถ่ายตอนที่กรีดนะครับ เพราะว่าฟ้าวกรีดผู้เดียวนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนกรีดตอนมืดมืดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยางต้นนี้ครับ นี่ ต้นนี้ย่อยไหลดีขนาดครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ อุปกรณ์กับถุงมือเก่าเนี่ยครับ ต้นนี้ออกดีจักหน่อย ไหลประมาณนี้เนาะ ถ้วยพันห้าเฮานี่คือเก่านะครับ ครับ หน้ายางก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งพ่อกรีดเบิดครับ แต่มีดนี่เป็นผมกรีดนะครับเนาะ ต้นยางมันสิบ่เรียบเนาะครับเนาะ มันสิเป็นร่อง ผู้พิถีพิถันเขาสิกรีดโค้งตามร่องให้มันชิดทางในหลายที่สุด แต่ว่าบ่เข้าแกนนะครับเนาะ คนที่พิถีพิถันเฮ็ดแบบนั้นหน้ายางก็สิงาม แล้วก็ เอ่อ น้ำยางออกหลายนะครับ แต่แบบนั้นผมก็ต้องการครับ หน้ายางงาม น้ำยางออกหลาย แต่ถ้าเทียบกับความเร็วแล้วผมยกให้ความเร็วมากกว่า ผมก็เลยดึงปืดยาวเลยครับ แบบว่าบ่โค้งนะครับ แต่ก็ซอยนั่นล่ะ บ่แม่นดึงปื๊ดเดียว ซอยแต่ว่าบ่ได้โค้งหยังมากมายนะครับ นี่ก็ถือว่าไหลดีเติบหนึ่งอยู่ อันนี้ก็มีมีดมื้อวานนี่ค้างอยู่จักหน่อยครับ อันนี้ก็เพิ่งก็แล้ว หาก็ได้ส่ำนี้นะครับ ก็มีตั้งโคนต้นอันนึง เดี๋ยวสิพาไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ใส่สอดแจ้ง เดี๋ยวเบิ่งแถวเทิงดีกว่าครับ ต้นนี้ก็เคยทายาครับต้นนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ทาแล้ว เพราะว่ามันบ่ออกครับ เห็นบ่ พอกรีดลัดหน้าลัดหลังนี่ ก็คือว่ามันบ่ออก ก็คือบ่ขึ้นหน้าใหม่ครับ อันนี้ก็เพิ่งก็แล้วนะครับเนาะ แล้วใหม่ๆก็คือออกดีอยู่ แต่ว่ามันย่อยบ่โดนปานใดครับ ไปเรื่อยๆ ต้นนี้ก็ออกดีอยู่ครับต้นนี้ไหลเร็วกว่าต้นเมื่อกี้นี้อยู่ อืม ต้นนี้มีตั้งโคนอันหนึ่งครับ โอ้ ต้นนี้ตั้งโคนสองครับ ผมก็จำมีดบ่ได้ประมาณแปดเก้านี่แหละครับ มันน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ บ่สิบกับแปดนี่เลยครับ สำหรับมีดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสมมันย่อยเร็วแล้วครับ ได้สองโปะแล้ว ต้นก็ใหญ่นำ เทียบกับนี่แหละ มีกี่อย่างก็ส่ำนี้ บางเทื่อเบิ่งในกล้องคือน้อยนะครับ ใหญ่เติบอยู่ มาเบิ่งหน้ายางใกล้ๆนะครับเนาะ ผมบ่ได้พิถีพิถันนะครับ จิกหน้าแบบนี้เลยครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ คะแนนว่าบ่เข้าแกนก็พอ แต่ว่าอันผู้เฮ็ดดีๆก็ดีคือกันครับ แต่อันนี้สำหรับคนจั่งผมขี้คร้านครับ นี่ก็ไหลดีอยู่ครับ อันนี้หน้าสั้นๆ ตัวนี้ก็แกะนะครับเนาะ กรีดอยู่งาอันมีดหนึ่งครับ อันนี้พอเพิ่นเปิดหน้านะครับเนาะ แล้วก็กรีดอยู่กกนี่อันหนึ่งครับ นี่ก็แกะครับ แล้วก็ตั้งโคนแบบบ่ได้แกะอันหนึ่งครับ ถ่ายลงไปก็สิมีขาวหลายอยู่ครับ หลายๆมีดละ หม้องประจำการหอคอยพนักงานผมครับ คักบ่ครับก้อนหิน มองในระยะไกลครับ เลี้ยงไว้ครับ บ่ไว้เฮานั่นเฮานี่ ตัวนี้ก็ โอ้ ตัวนี้มีดเดียวนะครับนี่ สิเครื่องโปะแล้วครับ นี่ผมก็แกะออกเนาะ อันนี้กรีด กรีดเถิงเติบแล้ว อันนี้กรีดแรกๆเลย ก็ได้ประมาณนี้ รถไทบ้านไทเมืองเขาไปวัดครับ เขามีงานครับมื้อนี้ มีงานทำบุญ อันนี้ก็ตัดหญ้าเมื่อวานนั่นแหละครับ บ่ทันแล้วมื้อนี้ก็ใส่ต่อ ให้มันแล้วนะครับเนาะ ให้มันสะอาดหูสะอาดตาจักหน่อย มื้อนี้ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับ โอเคครับ จ้ะ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับเนาะ เปิดครับ ถ้ามื้อขาย จะได้เท่าใดนะครับเนาะ